นี่คือ Glorious Model O 2 Pro 4K 8K Edition นะครับ ที่เป็นเมาส์ไร้สายรุ่นท็อปสุดของตระกูล Model O 2 นะ สิ่งที่อัปเกรดมาในรุ่นนี้ก็ถือว่ามีฟีเจอร์ที่น่าใช้อยู่พอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Switch แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวใหม่ เป็นเมาส์แบบ lightweight น้ำหนัก 59 กรัม และยังมี polling rate สูงสุดที่ 8,000 Hz อีกด้วย เปิดตัวมาในราคา 5,490 บาท ซึ่งเมาส์นี้จะเหมาะกับใครเดี๋ยวคลิปนี้เจมพาไปดูครับ รูปทรงของรุ่นนี้นะครับก็จะมีหน้าตาที่คล้ายกับ Model O รุ่นแรกอยู่นะครับ เป็นเมาส์ไร้สายทรง balance สำหรับคนมือขวา เพราะว่ามีปุ่มอยู่แค่ด้านซ้ายนะ ซึ่งในรุ่น 4K 8K Edition เนี่ยเขาทำออกมาแค่สีดำสีเดียวนะครับ จะไม่ได้มีสีขาวเหมือนรุ่น Model O 2 Wireless นั่นเอง ผิวสัมผัสเมาส์การ coating จะออกไปทางสากๆนะครับ อิงจาก spec sheet เขาบอกว่ามันเป็นผิวแบบ control ที่สามารถทำให้เราจับติดมือมากขึ้นนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า Model O 2 Pro รุ่นนี้จะมีขนาดที่ค่อนข้างแบบกลางไปทางใหญ่นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนมือเล็กเท่าไหร่นะ อย่างผมที่เป็นคนขนาดมือกลางๆนี่คือพอดีมือเลยแบบไม่ขาดไม่เกินนะ สามารถจับแบบ palm grip แล้วก็ claw grip ได้ ในด้านของ Build Quality ก็ทำออกมาได้ดีแข็งแรงเลยนะครับ ผมลองกดลองบีบรอบๆด้านแล้วก็ไม่มีการ flex หรือการยุบให้เห็นเลย ตรงนี้ถือว่าให้ผ่านครับ ตัวสวิตช์ของรุ่นนี้นะครับจะใช้ Glorious Optical Switch ตัวใหม่นะครับที่รองรับการกด 100 ล้านคลิก ซึ่งจะมากกว่า Glorious Model O 2 Wireless ที่รองรับ 80 ล้านคลิก ข้อดีของเมาส์ที่ใช้ Optical Switch เนี่ยก็จะทำให้มีการตอบสนองการคลิกที่ไวกว่า เมื่อเทียบกับ Mechanical Switch ในรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น 1 millisec แต่ในรุ่นนี้ลดลงมาเหลือ 0.2 millisec นั่นเอง ประมาณนี้นะ ในส่วนของ Scroll Wheel จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ Feeling การสัมผัสจะเป็นแบบยางๆหนึบติดมือดี สเต็ปการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ชัดเจนดี ในจุดนี้ไม่ติดอะไรเลยครับ แต่มันก็จะมีจุดที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ นั่นคือเรื่องการวางปุ่มด้านข้างตรงนี้ครับ คือการใช้งานในการกดของปุ่มโอเค solid ดีแน่นทุกอย่างนะครับ แต่ในเรื่องของ grip จับด้านข้างทุกคนจะสังเกตได้ว่าพื้นที่ของปุ่มมันค่อนข้างกินเข้ามาตรงนิ้วโป้งผมตรงนี้นะทำให้ตอนจับบางทีนิ้วมันจะชิดปุ่มเกินไป และถ้าขยับลงมา มันก็จะหลุดขอบไปนิดนึง บางจังหวะมันเลยไม่ค่อยมีพื้นที่ให้จับได้แน่นขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับบางคนที่มีนิ้วที่ค่อนข้างใหญ่ได้นะ มาในส่วนของเซ็นเซอร์ทาง Glorious เขาเรียกว่า BAMF 2.0 นะครับ ซึ่งจากที่ผมไป research มา มันก็คือเซ็นเซอร์ 3395 ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนี่แหละ แต่เขาเอาไป rebrand เปลี่ยนชื่อใหม่เท่านั้นเอง การเชื่อมต่อของรุ่นนี้ทำได้ 2 แบบนั่นก็คือ Wireless 2.4 แล้วก็เสียบสาย จะไม่มีบลูทูธนะครับ แค่ใช้โหมดไร้สายก็เสียบตัว dongle เข้ากับคอมของเรา แล้วก็เปิดสวิตช์ใต้เมาส์แล้วก็ใช้งานได้เลย ซึ่งมันเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบในเมาส์รุ่นนี้นะครับ เพราะถ้าอย่างรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง Model O 2 Wireless อ่ะ มันก็จะมีทั้งบลูทูธแล้วก็ RGB ใช่ไหม แต่โดยปกติแล้วอ่ะเวลาเราเล่นเกมอ่ะเราไม่ได้สนใจ 2 สิ่งนี้อยู่แล้ว ซึ่งในรุ่นนี้เขาได้ตัดออกไปนะครับ มันเลยสามารถทำน้ำหนักได้เบามากขึ้นนั่นเอง มาดูในส่วน Key Highlight ของรุ่นนี้กันครับ นั่นคือ polling rate ที่สามารถใช้ได้ทั้ง 4,000 Hz และก็ 8,000 Hz เลย ข้อดีอย่างแรกเลยคือ ทางแบรนด์เขาจะให้dongle 4K มาในกล่องเลย ไม่ต้องไปซื้อแยกนะทำให้สามารถปรับค่า polling rate 4,000 Hz ในโหมด wireless 2.4 ได้ แต่ถ้าใครจะใช้สูงถึง 8,000 Hz ก็จะต้องเสียบสาย Type C to A ที่ให้มาเพื่อใช้งานนะครับ ข้อดีของเมาส์ที่มี polling rate 4K 8K แบบนี้เนี่ย ถ้าจะให้พูดให้เห็นภาพชัดที่สุดก็คือมันจะช่วยดันศักยภาพการขยับเมาส์จากจุด A ไปจุด B ของเรา ให้มีการตอบสนองที่ไวและก็ละเอียดมากขึ้น ใครที่เล่นเกม FPS นะครับ ก็จะช่วยการ transfer เป้าหรือการ tracking ลากเป้าที่แม่นยำมากขึ้นนั่นเอง เพราะมันมีการส่งข้อมูลของตัวเมาส์ที่มากขึ้น ทั้งนี้ปัจจัยต่างๆที่ตามมาก็จะอยู่ที่มอนิเตอร์ของเราด้วยนะครับ ถ้าจอเรามีเฮิร์ตซ์สูงๆ อย่างเช่น 240 เฮิร์ตซ์หรือว่า 360 เฮิร์ตซ์เนี่ย ก็จะเห็นความแตกต่างมากขึ้น จากประสบการณ์ตรงของผมนะครับ การที่ใช้ที่ 1,000 เฮิร์ตซ์ถึง 4,000 เฮิร์ตซ์อ่ะ ก็เพียงพอต่อการใช้งานมากแล้วครับ เพราะ 8,000 เฮิร์ตซ์สำหรับผมอ่ะ ถ้าเทียบกับแบบ 4,000 เฮิร์ตซ์มันไม่ได้เห็นความต่างมากขนาดนั้นอ่ะ แถมยังกินทรัพยากรของ PC เรามากขึ้นอีกพอสมควรด้วย ผมเลยมองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ อีกจุดสังเกตก็คือเวลาเราใช้ polling rate มากกว่า 1,000 เฮิร์ตซ์เนี่ย เมาส์ของเราก็จะมีการส่งข้อมูลที่มากขึ้นใช่ไหมครับ นั่นเท่ากับว่ามันก็จะส่งผลทำให้ตัวแบตเตอรี่ของตัวเมาส์ของเราอ่ะหมดไวขึ้นอีกด้วย ทางแบรนด์เขาเคลมไว้ว่า 1,000 เฮิร์ตซ์เนี่ยจะใช้ได้สูงสุดที่ 80 ชั่วโมง และ 4,000 เฮิร์ตซ์เนี่ยจะใช้ได้ 35 ชั่วโมง ก็ถือว่าหมดไวขึ้นพอสมควรเลย ซึ่งผมไม่ได้มองเป็นข้อเสียนะ เพราะว่าเดิมทีการใช้ polling rate สูงๆเนี่ยมันก็กินทรัพยากรของตัวเมาส์อยู่แล้วแค่อยากเป็นจุดให้เพื่อนได้รู้ไว้จะได้แบตไม่หมดกลางคันขณะเล่นเกมอยู่นั่นเองครับ ซึ่งการ setting ทั้งหมดของเมาส์ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปรับ DPI ปรับ polling rate ตั้งปุ่มต่างๆ ก็สามารถปรับผ่านซอฟต์แวร์ Glorious Core ได้เลย ใครที่กำลังมองหาเมาส์ไร้สายทรง balance เล่นเกมดีๆ สักอันหนึ่งที่น้ำหนัก 59 กรัม และสามารถปรับ polling rate ได้สูงๆ เนี่ย ผมก็ขอฝากเจ้า Glorious Model O 2 Pro 4K 8K Edition ตัวนี้ไว้เป็นอีกหนึ่ง choice ให้ทุกคนด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักไปสอบถามเพจ Glorious Thailand กันได้เลยครับ ราคา 5,490 บาทนะครับ สินค้ามีการรับประกัน 2 ปีเต็ม ยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างล่างเอาไว้ให้ ชอบไม่ชอบคิดเห็นยังไง มีใครได้ลองใช้รุ่นนี้แล้วบ้างก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกมนะครับ เจอกันคลิปต่อไป